สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ท้งนาเลี้ยงควาย บรรยากาศฝนตก ฝนตกหากระเซาออกมาปล่อยควายเลี้ยง ฝนตกหากระเซา มันสิลงอีกอยู่บ่นี่ บ่มีฮอดเวลาเวลาเวลาพี่น้องจ้า เก็บแต่เห็ด ช่วงนี้เก็บเห็ดเพาะ โอ้ยมื้อนี้บ่ได้อันมื้อนี้บ่ได้ไปอันโซเฟอร์เพิ่นติดธุระ มื้อนี้ก็เลยหยุดหนึ่งวัน มื้ออื่นต่อ มื้ออื่นต่อ โซเฟอร์ติดธุระก็เลยบ่ได้ไป โอ้ย เก็บเห็ดม่วนขนาดม่วนอีหลีบ่มีฮอดเวลาเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง ถ้าเก็บบรรยากาศให้เบิ่งหั่นโอ้ย เขาสิเอาหมดบ่แม่นหยังดอก มัวแต่อันถ่ายอยู่หั่นเขาเอาไปหมด มัวแต่เก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งหั่น เพิ่นเอาไปหมดก็เลยบ่ได้เก็บบรรยากาศซะ เก็บม้วนขนาดโอ้ย เมื่อวานมื้อก่อนหันได้ครึ่งโลเนาะ มื้อก่อนมื้อไปแรกๆหันยังบ่ฮู้ว่ามันอยู่แบบใดว่ามันเป็นแนวใด ได้ครึ่งโลกับบ่ฮู้จักป่านำเนาะ บ่ฮู้จักป่าไปตะเวนไปทั่วหมดได้ครึ่งกิโล มื้อสองไปรถได้โลเจ็ดขีดป้าหรือซื้อเจ้าของแอวพอสิหลุด ตอนเก็บหามันมันเนาะขึ้นเขาโอ้ยบ่ได้เมื่อยบ่ได้สั่ง หยุดเก็บเท่านั้นละข้านฮอดขึ้นรถ เฮ็ดพี่สังกันโพดโพมักโมมักแตงเฮ็ดนี่คนกับปานเอาบุญพระเวทก็ได้สู้คน รถคันหนึ่งรถคันหนึ่งเป็นสิบเป็น สิบเป็นสาว ได้สู้คนเฮ็ดได้สู้คนได้แล้วเป็นโลโอ้ยได้บ่ว่าเป็นโล แหนมของไผก็ได้บ่มีว่าไผบ่ได้เฮ็ดพี่สังคือออกกระดอกกระโดแท้เฮ็ดอัน เฮ็ดอันน่ะ เฮ็ดพอออกพิลึกพิลืออหลีปีนี้ป้าหากะเริ่มต้นได้นี่ หากะเริ่มต้นออก ยังเป็นฟ้ายังเป็นอันฝ้ายอยู่ก็มี โอ้ตาสะอ่อนคัก เก็บเฮ็ดนี่ถ้าเจอมองมันขึ้นเนาะ ถ้าเจอมองขึ้นนี่หันโอ้ยได้บงดอดเป็นถ้วยใหญ่พูนละ มื่นตาบลุบโลอยู่เจอมื่นตาหน่วยนึงแล้วก็สะละบัดนี่ สะแล้วก็ได้หมูมันละบัดนี้โอ้ยมวนมวนมวนคัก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  แม่หยังแม่หยังหึแม่หยัง แม่หยัง หยังวันศิล แม่หยังวันศิลหึ คุณยายให้ไปตลาดทำบ่ได้ไปตลาดดอกมื้อนี่ คุณยายเพิ่นอยากปลูกของเนาะฝนตกเพิ่นว่าเพิ่นสิหว่านเบี้ยผัก ก็เลยว่าโอ้ยยายบ่ได้อันบ่ว่างดอกว่าสิอัน ซักเสื้อผ้า มื้ออื่นสิไปเดินทางต่อแล้ว เก็บเห็ดม่วนอหลีโอ้ยลุกแต่ตีสี่ตีห้าบ่ว่าตีสี่ตีห้าลุกตีสาม ลุกนึ่งข้าวตีสาม ไปตีสี่ ไปฮอดป่าหันสองชั่วโมงนั่งรถค่ะ โอ้บ่ให้เว้าหาม่วนพี่น้องจ้ากินบ่ปานใดดอกกินค่ะ คำคนบ่มักกินอยู่แล้วเนาะคนมักไปมักเก็บ กินหันกินเธอสองเธอมื้อนี้ให้คุณยายไปขายได้มื้อนี้ ได้โลเจ็ดขีดเนาะได้โลเจ็ดขีดให้คุณยายเอาไปขายให้ ให้คุณยายเอาไปขายให้โลนึงเจ็ดขีดกินล่ะ ให้คุณตากินล่ะ คุณยายเพิ่นหว่านข้าวล่ะบ่แม่นคุณยายดอกคุณตา หว่านข้าวแล้วโห โห หว่านหว่านสิแล้วล่ะแถวแถวนี่ค่ะหว่านหมดล่ะ แถวสุดพูหว่านหมดล่ะแถวนี่ เลอทั้งเทิงเนาะเลออันนั้นมัน เลอโน่นมันเลอโน่นดินทราย ไฮใหญ่ทางใต้นี่เลี้ยงลงไปนี่หว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วทางใต้ผู้ขึ้นละสามไฮเพราะว่าหว่านก่อนสามไฮใต้สุดพูนไฮใหญ่ๆผู้ ทางนี้ยังบ่ออกหากะหว่านแต่บ่ฮู้แนวใดดอกฝนคือดุแท้ น้ำฝนแซ่ละนี่ฮะมันสิบ่หนาวบ่ อย่าหนาวเลยเนาะ แต่ทางใต้ผู้เขียวละสามไฮใหญ่ฮะ แต่ทางบนนี้เพิ่งหวานสองสามมื้อนี่มื้ออันมนิสาไปเก็บเห็ดหั่นละมาคุณตาเพิ่นหวาน คุณตาเพิ่นหวานเพิ่นก็คาดเองเฮ็ดเอง มื้อละสามไฮสี่ไฮคุณตาเฮ็ดไป แล้วก็สองไฮเทิงนี่ยังสองไฮเทิงนี่จักแนวใดนี่สิดำเองบ่ ปีที่แล้วดำได้สองไฮเทิงนี่ฮะ เพราะว่าว่าอันดำเอาเฮ็ดข้าวปลูกเนาะปีที่แล้วเนาะสองไฮนี่ ไฮหนึ่งข้าวเจ้าไฮหนึ่งข้าวเหนียวดำเอา โอ้ยหมดหลายกระโด หมดห้าพันพอได้พี่น้องจ้าสองไฮนี่ฮะมันเปลืองเนาะมันจางไอ้นี่ไอ้เนาะ คนนั้นมันลงหน้าพร้อมกันมันบ่มีคนคนให้จ้าง มันก็เลยหมดหลาย ถ้าจ้างมื้อเดียวลกกามื้อเดียว ดำมื้อเดียวมันก็บ่ฮอดปานนั้น อันนี้จ้างอันนี้อันเนาะก็เลยจักสิแนวใดดอก จักสิหว่านหรือจักสิดำหว่านมันหว่านยังบ่ได้ดอกน้ำมันหลาย มันสิเน่า หันให้ถึงเทิงผู้แห้งหลาย ให้ถึงเทิงให้สุดท้ายผู้แห้งหลายน้ำ ถ้าหว่านมันก็หว่านบ่ได้เพราะว่ามันแสะล่ะ ไถนามันเปียกล่ะข้าวมันสิเน่า เก็บบรรยากาศเลี้ยงควายให้เบิ่ง มื้ออื่นก็สิเดินทางต่อล่ะช่วงนี้บ่ค่อยว่าง มาแล้วก็นอนนี่นอนหลับโอ้ย นอนหลับผู้ใดโทรมาผู้ใดโทรเข้าบ่ได้สนใจบ่ฮู้มื้อ มาแล้วก็ฟ้าวอาบน้ำฟ้าวอันนั้นแล้วก็เข้าห้องนอนเลยเมื่อยเป็นเมื่อย บ่ได้ไปหาไผบ่ได้ไปหาหมู่เลยโอ้ย เมื่อยกระดอ เขาเฮ้ยมีแต่มักขี้หินมักขี้หิน เก็บบรรยากาศก็เก็บบรรยากาศอัน คลิปสั้นให้เบิ่งดอก เมื่อวานแห้งเต็กเมื่อวานนี่แห้งบ่ได้เลยเพราะว่าฝนตกเอาขึ้นมาก็บ่ได้ เก็บบรรยากาศบ่ได้เลยเมื่อวานฝนตกอยู่ในป่าเห็ด พรุ่งนี้เจอกันที่ป่าเห็ด มาอันยางลัดควายย่านมันลงอัน ย่านมันลงไหนาคุณตาว่านข้าวบ่แม่นหยังดอก หรือว่าคุณตาสิเอาไว้เลี้ยงควายบ่สองไหนี่ <laughs> โอ้มันได้ไหละอุ้มผู้ใดนี่เอาไว้บ่ได้ดอกเสียดายข้าว หาบ่ได้อุ้มก็จักน้อยรถอัน รถเกี่ยวข้าวเขาเอาปีที่แล้วนี่ค่ะ บ่ได้อุ้มก็จักน้อยแต่ถ้าไหใดมันงามมันก็ได้อุ้ม ไหละอุ้มไหละอุ้มมีจักไหนี่ค่ะ มีแต่ไหบักใหญ่ เอาไว้เลี้ยงควายไม่ได้หรอกนะเสียดายข้าวอุ้มนึงก็ได้ตั้งสาวกระสอบสามสิบกระสอบ ถ้าอันถ้ารถอันรถใหญ่ก็ได้สามสิบเนาะยี่สิบแปดยี่สิบเก้ากระสอบ รถน้อยก็สาวกระสอบ เลี้ยงควาย แดดก็สิออกจักมันสิอากาศแนวใดนี่ เว้าเรื่องเห็ดเพาะยังหลับตาไปก็ยังเห็นแต่เห็ดเพาะโอ้ยฝัน มื้อใดสิไปเก็บเห็ดเพาะฮอดฝันพู้น ฝันบ่ทันรถเขาโอ้ยซังแม่นซังแม่นบาซังแม่นบ่ มักไปเก็บ เวลาเก็บนี่ เหมือนตาลุกๆโลๆอยู่โอ้ยสะออนสะออนสะออนคัก กินบ่หำบ่ปานใดดอกกินฮะกินก็พอแต่ส่ำนั่นล่ะ ม่วนคนหลายอยู่ป่าฮะโอ้ย คนหลายคนหลายฤดูเก็บเห็ด บัดนี้จักสิเฮ็ดสังต่อเฮ็ดเสร็จพี่สังได้บัดนี้ทั้งเห็ดแรกๆนี่เห็ดอันนั้นเนาะตอนนี้ให้มนิสาไปเก็บเห็ดเห็ด เห็ดเพาะ ต่อไปนี่เห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดดินเห็ดดอนมีหมดละโอ้ย บ่อยากคิด ก็มันสิบ่ว่างก็ย้อนแบบนี้ล่ะ ไปกูแต่ตีสามตีสี่มาพัดสี่ห้าโมง บ่ได้หยังเลยมื้อหนึ่ง ไม่ได้อะไรเลย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า พอได้มีเวลาเดี๋ยว เอฟ ซี คิดถึง <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ที่น่ารักคิดถึงเจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ